สวัสดีค่ะครูสมมิตรวงศรจากโรงเรียนวัดแจ้งอุทิศค่ะวันนี้จะมานำเสนอที่ไปอบรมมาวันก่อนเรื่องการอ่านการเขียนและก็คิดวิเคราะห์นะคะตามมาเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะ
ครับคุณครูครับ
ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอักษรนำ อักษรนำไปทำสื่อมาครูไปอบรมมาแล้วก็ค่อยทำสื่อก็เลยทำสื่อมาให้พวกเราเรียนด้วย อันนี้เราต้องอ่านได้ เขียนได้แล้วก็นำไปใช้ได้ถูกต้องด้วยก็เรียกคิดวิเคราะห์ว่าคำคำเนี้ย เอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวครูจะแจกอันนี้ให้สองคน ไปอ่านพยายามอ่านอ่านอ่านให้ได้อ่านในใจนะแล้วมานำเสนอเพื่อนว่าคำนี้อ่านว่าอะไร นะหลังจากนั้นคุณจะได้เรามาเขียน ต้องอ่านและต้องเขียนได้ด้วยใช่ไหม อ่านและต้องเขียนได้ด้วย เขียนเสร็จแล้วนำไปใช้ได้จริง นำไปใช้อาจจะเป็นแต่งประโยค หรือว่านำคำเหล่านี้ มาเขียนเรียงความ ใช่ไหม อ่าเอา ครูไม่รู้ว่าครูแจกพวกเราทำอะไรครูไม่รู้นะครูไม่ได้เลือกด้วย ใครได้คำยากคำง่ายแต่ป หกครูเชื่อมั่นว่าอ่านออกทุกคน อักษรนำมีอนำสี่ตัว เดี๋ยวต้องเตือนไว้ก่อนนะอนำอนำอะไร อย่างอยู่อย่างอยากสี่ตัวนี้เท่านั้นอนำได้แค่สี่ตัวเท่านั้น คำว่าอย่าอยู่อย่างอยากอไปนำตัวอื่นไม่ได้แล้ว ยกเว้นว่า เป็นคำ อักษรนำที่สูงนำต่ำ สูงนำกลางกลางนำต่ำอนำได้อีกอย่างเช่นคำว่าอร่อยยางยามันมีพยางค์เดียวมันจะนำได้ยังไงถ้ามีพยางค์เดียวนำไหม
ไม่
ที่มีอนำสามตัวที่ครูบอกว่ายาอยู่ ยางยาไม่มีอะไรนำเลย เพราะเป็นหอนำ ไม่ใช่เป็นอนำอย่างเดียวอนำมีสี่ตัวเท่านั้น อนำมีสี่ตัวเท่านั้น คำว่ายาก็เหมือนกันอยู่ในสี่คำนั้น มันเป็นอนำแล้วก็ออกเสียงพยางค์เดียว อ่าคำนี้อ่านว่า
สลา
สลาดอันนี้อ่านว่า
ยา
สลาด อะไรเดี๋ยวครูจะชี้นะ ชี้ว่าของเธอได้คำอะไรลงไป จำไม่ได้ ครูจำได้ไหมครูไม่รู้ถ้าครูให้ครู สุ่มให้ครูไม่รู้ว่าพวกเราได้คำอะไรแต่เรารู้ ต้องอ่านได้ คำที่เราได้เราต้องออกมาเขียนให้ได้ด้วย
อร่อย ลาบ
อ่าหลับหลับนี่หอนำอยู่แล้วมีพยางค์เดียวหลับมีหอนำอยู่แล้วโอเค thank you อ่ะสูงกลางต่ำต้องชัวร์ อักษรสูงมีกี่ตัวไปดูอักษรกลางมีกี่ตัวสูงมีสิบเอ็ด กลางมี เก้ามาคืนครู อ่ะคืน อ่ะคนเลยได้คนละสองคำมีใครบ้าง ที่ยังอ่านไม่ออกคำนั้น เดี๋ยวครูจะชี้นะ ชี้ว่าของเธอได้คำอะไรลงไป และคำที่เราได้ต้องแต่งประโยคได้อีกถ้าจะอร่อย หรือกับไม้ หรือกับไม้ อ่าอยู่แล้วก็หยุด เรียกว่าอ่านออก
ปลอดกับยา
ปลาหลอดกับยา
ยา
แหวน แหวนกับขีด
เอาแหวนกับพาลีไม่ออกมาเขียนค่ะ
เรีย
อ่าต้องออกมาเขียนให้ได้ด้วยอ่านออกแล้วบอกครูได้ เขียนได้ด้วย เขียนได้ด้วย แถวนี้มาเลยสี่คนไป เขียนของเอง
อยู่ หยุด ตลอด ยา
แต่งประโยคแล้วเขียนเรื่องราวใครอยากนำคำเหล่านี้ อ่านแล้วเขียนแล้วรู้ความหมายแล้ว เขียนได้เขียนเขียนเรื่องราวจากคำ อ่าเขียนเลยค่ะ ชื่อเรื่องต้องมีนะคะ ตั้งแต่การเริ่มการอ่าน การเขียนแล้วก็คิดวิเคราะห์ สื่อที่ทำมา เกิดประโยชน์ไหมลูก เกิดประโยชน์ครูสามารถนำไปใช้ในชั่วโมงถัดไปได้ไหม
ได้
อ่านำใช้ได้ผล ใช้ได้ผลนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ